แล้วมึงจะเข้าร่วมเปล่าไอ้บ๊อบ
เขาร่วมครับ
แล้วอีกสองแก๊งอ่ะ
ก็น่าจะบอกให้เขาร่วมเหมือนกันแหละ
ขยะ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 แล้วก็ขยะ
อยู่ๆพี่หมอก็อุ้มรีบวิ่งอุ้มไปเลยอะทั้งที่บอกไม่อนุญาตอะ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องขอละขอละ
ยุ่งอะไร
ใครพูดอะไรวะ
ใครอ่ะ แอล เค เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะกูหลับอยู่ไม่มีไม่มี
เลขอะไรพี่
เลขเอ่อเก้าเก้าเจ็ดครับ
ไม่ทันตั้งตัวเลย
อืมรออะไรอ่ะกูรู้อ่ะเข้าครับขอบคุณมากครับ
เจอครับเนี่ยพี่บ๊อบครับเจอครับเรือเต็งด้วยครับ
ครับครับขอบคุณมากครับก็ก็กลัวก็ก็กลัว
อยู่ก็วูบอ่ะ
อืม หนูโดนแทงอ่ะจุบจับจุบจับเลยอ่ะ น้ำเกลือเหมือนกันครับหมออันนั้นอ่ะ
อันนี้ก็น้ำเกลือเนาะ
ใช่ครับน้ำเกลือหมดเลย เฮ้ยกล้วย ขอหาหน่อย
เฮ้ยป้าผู้ไหนอ่ะ
นี่ไงนอนเตียงอยู่นอนเตียงอยู่ใครอ่ะเจหรือพี่อ่ะ
พี่เจ
อ่ะพี่อ่ะ
พี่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 บินไปแล้วป๊าป๊ามีงานด่วนอ่ะ
อ๋อ อุ้ยโดนแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ย ลูกกูไปอีกแล้ว ชีวิตลูกกูยังลำบากหน่อยนิดนึง ชีวิตลูกกูยังลำบากหน่อยนิดนึงนะลูก
ลงเลย
ฟอร์มอยากจะมีลูก มันเก่งอ่ะ
ก็เหมือนมึงมีลูกไงถั่วงอกอ่ะ ถั่วงอกกับกล้วยอ่ะของมึงอ่ะ
ลูกมโนอะดิลูกมโนไง
ใช่หรอ
ยังไงมึงจะจ่ายเบิร์ดเปล่า
ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ
มึงเอาไปกี่แก๊งอ่ะ
เอาเรื่องดูก่อน
ยิ้มมีเฉยตอนตอนจ่ายยิ้มตอนไม่จ่ายแบบ
ไม่จ่ายออกตู้นี้โดนนะ
ไม่จ่ายครับ
อาวุธหายนะ
ไม่จ่ายครับไม่จ่ายครับ
ไม่จ่ายครับ
เฮ้ยเอลเคมันพูดกับพวกบ๊อบยังไงนะ
พูดอะไรพูดอะไรพี่
เดี๋ยวมันด่าเสียทรงเลยมันแทงพวกพี่มันบอกว่าถ้าสูตรมึงไม่ใส่อ่ะมาให้กูใส่นี่เดี๋ยวกูใส่เองบอกเงี้ย
โอ้
พูดเสียทรงเลยเฮีย แต่มันแต่ว่าแต่แต่แต่ความหมายผมเข้าใจเยอะมันไม่เอาแต่มันไม่เอาลายกิ้งกือนะไม่เอาลายกิ้งกือมันจะเดี๋ยวมันจะเอาลายลายของมันเข้าไปแทน แต่เอาสูตรขาวอย่างเดียวอ่ะเอาสูตรขาวอย่างเดียวแบบคีนคีนอ่ะ
เออ
ไม่ใส่ไปด้วยนี่เรื่องจริงแต่หมูเลยถามน้าได้นะก็ได้ยินเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
เจ้ามึงหล่อจังไปไหนเนี่ย มึงหล่อจังอ่ะ
มึงจะคืนก็ได้ไอ้มึงคืนก็ได้ไอ้บ๊อบมันก็จบ
ได้พี่ก็คืน
เอามึงกี่แก๊งอะที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับมึงอะ
แป๊บนึงผมขอดู
เพื่อบอกให้คนที่ร่วมอุดมการณ์ตรงเนี้ยมันมีสิบเก้าแก๊งอะ
สิบเก้าได้ไงไปจ่ายมาแค่สิบห้าพี่
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
ไอ้ที่จ่ายอะจ่ายสิบห้าแต่หมายถึงว่าคนที่ร่วมตรงเนี้ยสิบ
มันเกี่ยวไงเขามันเกี่ยวพี่กันไง
เก้า
อืม
ติดเก่งไงติดเก่ง
สิบเก้าแก๊งขอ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 ชื่อแก๊งได้ไหมพี่
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออเถอะ
โกโก้ปั่น
แต่ก็ไม่เห็น
โกโก้ปั่น
ถ้าถ้ามึงมาเข้ามาร่วมมึงก็น่าจะรู้แล้วมั้ง
ใช่ถ้ามึงร่วมคือรู้เลย ถ้ามึงร่วมอะคือรู้เลย
โอเค
แต่ถ้ามึงไม่ร่วมนะ ถ้ามึงไม่ร่วมนะเว้ยแล้วมึงไปซื้อเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆกับแก๊งอื่นๆอ่ะมึงจะโดนสิบเก้าแก๊งนี้ลุมกระทืบ
อืม โอเคพี่โอเคโอเคผมร่วมครับพี่
มึงคงยิ้มใช่ไหมเราแบบ
พูดพูดให้มันอ่อนน้อมกับ
ขอโทษ
จริงจริงในเรื่องจริง
ขอโทษเถอะ
อ่อนน้อม
ซื้อเนี่ย
ว่าแต่ตอนเนี้ยมึงมึงมึงซื้อเรื่องไม่ได้เว้ยมึงซื้อเรื่องแบบกระจอกกระจอกอะไม่ได้แล้ว เพราะว่ามึงมีความแค้นกับทุกคนในนี้อยู่กูก็ต้องปกป้องทุกคนในนี้ด้วย ทุกคนแก๊งเนี่ยที่เป็นเจ็ดเจ็ดบาปเนี่ย
ผมมีโทรศัพท์อ่ะขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
ไอ้จุห้านไปดิ
ไม่ไงพี่เรียกอะไร
เก้าเก้าเจ็ด
แล้วผมก็ไม่มีใช้เลยนะ
เออ
ตอนเนี้ยไม่ใช่ยุคของมึงแล้ว
เดี๋ยวรอ คนเข้าตู้ก่อนคนถือก็ไม่ได้อยู่ผม
พวกอย่างพวกมึงอ่ะ ทำยุคไม่ได้หรอก
ยุคอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ทำตัวทำทรงมายุค DG
นี่ จบจากนี้ก็โดน แอล เค ต่อเห็นปะ
เอาจริง
อยากโดนอยู่เหมือนกันนะ
เท่มากเลยนะ ถ้าแก๊งมึงใส่สูทอ่ะไอ้เหี้ยแต่เสือกไปแล้วเสือกเจอถอดสูทเนี่ย พวกมึงยังใส่ไงไอ้เหี้ยคนอื่นแม่งถอดเลยอะ
สัญญาณไงสั่งไว้
เอาเท่อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย โง่
โอ้โห
นี่
มีอาหารไหมมีมีมีอาหารไหมมีอาหารไหมพี่ ขออาหารนะ
ไอ้จุงไม่ว่าจุง
ผมไม่มี
พี่สมมีไหมพี่สมขอได้
กูให้ไปหมดแล้ว ไม่เหลือเลย
กระเป๋าอะไรนะ
เก้าเก้าเจ็ดพี่เก้าเก้าเจ็ด
พวกมึงอ่ะเป็นเบี้ยล่างยังไงก็เป็นเบี้ยล่างอยู่บนค่ำ
สาธุขอให้ไม่ช็อต
ไม่กูมีที่กันน้ำลาย
เดี๋ยวพี่เอามาให้เนาะ
กูอะไฮโซ
โอเค
โชว์รวย
น้ำลายกระเด็นบ่อยเหรอ
ไอจุกกระเป๋าอะไร
ไฮโซแต่เล่นน้ำลายพี่ก็ไม่เอา
หนึ่งหกห้าเนี่ยหนึ่งหกห้าครับ
สามสี่เพิ่งจะซื้อมารู้จักปะ
อะไรพี่ โอ้รวยอีกแล้วโชว์รวยอีกแล้ว
ซีวิกสีน้ำเงินเบิ้ลอ่ะเคยเจอป้าสามสี่ผ่อนหมดแล้ว
โอ้โห
เอาเงินไปให้เขาแล้วด้วย
นี่
สองแสนนะเหลืออีกเยอะล้านหกล้านสาม
ตกลงนี่โชว์หรืออะไรวะเนี่ย
โชว์เป็นหนี้พี่
แล้วมึงจะเข้าร่วมเปล่าไอ้บ๊อบ
เขาร่วมครับ
ได้อีกสองแก๊งอ่ะ
สองแก๊งก็น่าจะบอกให้เขาร่วมเหมือนกันแหละ
คือถ้าเกิดไม่เข้าร่วมอ่ะ
โอ้โห
ควายที่ไหนก็ซื้อเรื่องได้นะกูบอกเลย
คือไงพี่
สมมุติว่าอ่าสมมุติมึงเข้าร่วมนะแล้วเหลือสกอตกับโคอิใช่ปะ
อ่ะ
สมมติมึงอ่าซิกตี้ซิกเนี่ยอยากตีโคอิไปซื้อเรื่องโง่ๆได้เลยกูกูไม่เกี่ยวเพราะว่าพวกนั้นไม่ได้จ่ายไง
ใช่
ไม่ได้อยู่ในองค์กร
ใช่
อืม
แต่ถ้าทางนู้นอ่ะมาซื้อเรื่องในคนในองค์กรอ่ะโดน
อืม
แล้วเราคิดชื่อองค์กรได้ยังเนี่ยว่าองค์กรอะไร
เจ็ดบาปไง
เจ็ดบาปกูเห็นพูดอยู่นะเจ็ดบาปเจ็ดบาปเออ
เลยอ่ะ
แล้วใครเป็นคนใครเป็นคนคิดเนี่ย
เอา ไม่สบตาไม่สบตา
อ๋ออันนี้อันนี้คือเจ็ดบาปทั้งหมดเหรอเนี่ย
ร้านชาบูเลยอ่ะชื่อเหมือนร้านชาบูเลยอ่ะ
กูไม่รู้ชื่ออะไร
ความรู้สึกเหมือนผู้หญิงห้าบาท
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอาเต
ไม่หนักเลยอ่ะ
แจ็คแจ็คแจ็คตั้งดิแจ็ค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 ตั้งดิตั้งชื่อดิตั้งชื่อดิ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ไปไหน
ไหน
ชิงมัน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 ชิง
ไปดี
ไปไม่ได้ตอนเนี้ย
ถ้าถ้าลุกขึ้นไปก็ขนาดกับ จี จี ดับเบิลยู พี อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ไม่เป็นไรผมอ่ะผมตั้งให้ ขยะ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 แล้วก็ขยะ
อุ้ยเจ็ดขยะ
เจ็ดขยะ
มึงอะขยะ
มึงสิขยะ
เจ็ดบ้องดีไหม
โอ้โหเยิ้มกันเลยนะ
เจ็ดหลุมดีกว่าก็เจ็ดว่าเจ็ดหลุม
พี่ตูนพี่ตูนพี่ชื่อเพลงพี่ก็ตั้งให้น้องละพี่ตั้งชื่อนี้หน่อย
กูไม่เข้าใจความหมายเลยไม่ได้ไปฟังตอนมึงประชุมกัน
อธิบายไปแล้วไง
อธิบายพี่ตูนหน่อยไปไป
อ่ะตีอธิบายไปแล้ว
ไปแล้วอธิบายไปแล้ว
มันอธิบายแค่รวมเฉย
คือ
คือคือว่า
ว่า
ก็นั่นแหละพี่องค์กรมีเป้าหมายยังไงก็บอกมาแล้ว
ๆเป้าหมายยังไงกูจำไม่ได้ละ
แล้วคอยพิจารณาเรื่องที่มันสมควรที่จะเกิดหรือไม่สมควรที่จะเกิดไง
มีศัตรูอยู่ในบูธฉัน
เอาใครวะน่ะ
เอาใครวะละ
เอาตีไม่ตีไม่เอาตาย
อะไรอะไรอะไรโอ้ยคนเดียวด้วยคนเดียวเสียทั้งซอย
อุ้ย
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 เฮียไม่ขี้
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้
กว่าจะคมงมตั้งนาน
แก๊งอะไรอ่ะ
กี้พี่
ใครนะ
ลักกี้ลักกี้
เอาเออได้เหรอเนี่ยเออได้เหรอเนี่ย ลักกี้
โต๊ะกลมไม่ต้องเป็นมีคำว่าอัศวินด้วย
ต้องโต๊ะกลม
อัศวินโต๊ะกลม
เอมีเรื่องอะไร
หรือจะเอาโต๊ะกลมอ่ะถ้าเป็นอัศวินโต๊ะกลมก็
ไอ้ตีเป็นคนบอกโต๊ะกลมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีน้ำส้มเหรอ
อัศวินโต๊ะล้อทองขอบสิบเจ็ดอะไรเงี้ยได้ปะ
พี่อย่าดันหนู
ประจันบานไปเลยไรสัน
ยากนะครับ
ยังไม่อนุญาต
เจ็ดประจันบาน
วงวงไม้วงไม้
ยังยังไม่อนุญาตครับ
น้ำเกลือด้วยครับหมอ
ที่ไทยรถสวย
คนนี้น้ำเกลือด้วยไหมอ่ะ
อ่ะคนนี้มัน
ใครอ่ะไอ้บ๊อบลักกี้เหรอ
ใช่พี่ลักกี้เหรอ
อ้าวไม่เอ๋อด้วยอ่ะ
อุ้มสวน
ก็โดน
อุ้มสวน
ที่เหลือไง
ใช่
ถูกแก๊งแล้วนะ
โอ้ยเฮียโคตรสวย
ชีวิตสวยจริงเพราะว่ามันช่วยไม่ได้ไงแก๊งนั้นอะ
แล้วแม่งก็เพื่อนแม่งก็ไม่รู้ด้วย ไอ้เฮียโคตรขนาดเลย
เจ็ดผู้พิจารณา
กูนึกว่าจะแข็งไอ้เหี้ย
เจ็ดผู้พิพากษา
ใครอ่ะ
เฮ้ยถ้ามึงคิดอะไรได้แค่นี้มึง
ไม่รู้แต่พกเงินสามหมื่นปล้นไม่ทันมันเด้งศพไม่ให้ปล้นอ่ะเด้งศพห่างอ่ะ
อาตีไม่น่าเลย
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
ไม่ไปนู่นเล่าอยู่ๆพี่หมอก็อุ้มรีบวิ่งอุ้มไปเลยอ่ะทั้งที่บอกไม่อนุญาตอ่ะ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องขอละขอละ
ยุ่งอะไร
ต้องมีคำว่าเจ็ดด้วยเหรอ
ลุงครับ เจ เคครับนะครับ ขอข้าวหน่อยได้เปล่าครับ
ใครพูดอะไรวะ
ใครอ่ะ แอล เค เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีอะดิ
ใช่พี่ แอล เค เมื่อกี้
ข้าวครับ
ไหนวะอ๋อไอ้ตู้นู่นแล้วนะ
ไม่ต้องมีคำว่าเจ็ดหรอก
โคตรสวยไอ้เหี้ยแก๊งก็บ้านแก๊งเล่นไอ้เคสแก๊งไม่มีเลย
ไม่
ก็ร้องแล้วอัปเดตแหละเขาท่านรอเขา
เอาใช่เหรอชุบเมื่อกี้ได้ไงทำไมให้แอคแมง
ไม่มีค่ะไม่มี
คน
ไปกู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 ไป
ไปดิไปดิไปดิสามคนเร็ว
ไปเองไม่ได้กูไม่มีตังค์เฮียเขาเก็บตังค์ด้วย
ทั้งหมดเท่าไหร่พี่สิบเจ็ดเจ็ดล้านห้าใช่ไหมถ้ารวมอีกสองแก๊งนั้นด้วยที่เข้ามา
ไม่ไม่ตีพาพาพี่ตูนไปดิ
ใช่
ทั้งหมดสิบห้าล้านครับสิบห้าแก๊งพี่
เจซี่ไม่ต้องไปหรอก
พาเขาไปพาเขาไป
สิบห้าแก๊ง
ต้นตีน
อ่า
นั่นแหละเจ็ดล้านห้าเดี๋ยวโอนให้พี่ เดี๋ยวรอคนที่ถือตังค์เออมาก่อน ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ
ให้ประธานสภา ประธานคนนี้เลย ประธานเบิร์ดเป็นคนแจกจ่าย
จะจ่าย
นะครับประธานเบิร์ดจะทำอะไรต่อนโยบายต่อไปเตรียมคิดไว้เลยนะครับ
อยู่ๆก็ได้เป็นอ่ะมึงว่างงปะ
ก็พี่เป็นกลางที่สุดไง
มันเป็นแบบมันมันมันล็อกมาแล้วอ่ะ มันล็อกมาแล้วอ่ะ
กูน่าทำตัวเหี้ยๆนะตอนแบบ
มันไม่ได้อ่ะดิ
น่าวางวางตัวเหี้ย
เคยเคยแล้วแต่มันเหี้ยไม่ได้จริงๆ
แต่ถ้าพี่สมเป็นก็จะไปเองไปทางเสาร์อาทิตย์เยอะไงเขาเลยแบบไม่ให้ไม่ให้เป็น
ก็ตายครับ
จริงก็ถูกก็ถูก
ไม่รู้ไม่ให้
ไอ้ไทยมันไม่มีคนเอา
ไอ้ลุง
ไม่มีใครเอาอ่ะไอ้ไทยอ่ะ
มึงต้องพิจารณาตัวเองว่าเฮีย
โอ้
มึงนี่แบบหืม
แรงอะ มึงอยู่ไหนดีกว่า
มึงลองสิทำไมเพื่อนถึงไม่เอามึงต้องถามก่อน
คือคือเวลานั้นที่ที่เขาเรียกรวมกันผมไม่อยู่
พี่จุกมีสบู่ไหมพี่
นั่นไงไอ้เฮียเขาหาเวลากันแทบตายเสือกไม่มีเวลาให้เขา
มีไม่มีนะ
คุณลุงกอดเอวผมอะโอ๊ยเสี่ยว แล้วแบบพอผมโทรไปแกบอสครับ เต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้ว
แล้วมึงก็มันยังมีพวกที่ยังไม่
ยังมีคนอีกไง
มึงก็ไปรวม
ตึงตาอะไรผมผมไม่เจอเลย
ของพี่หนัด
ขนาดสิ
มีบูปะโจ๊ก
ใครมีอาหาร
หรือว่าเขาคิดมาแล้วว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าวะไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่ได้
หมายถึงผมใช่ไหมที่ผมไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีสบู่เขาหมดแล้วสบู่เขาหมดแล้ว
มีมึง
ใครเอาสบู่
มึงมีใครกันที่ยังไม่มา
ผมเลขแปด
ครับข่าว
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีสี่เปล่ามึงแค่สร้างมามึงแค่สร้างขึ้นมาทำให้ดูเห็นจบปะ
อย่างนั้นมัน
ต้องว่ามันมันไม่จำเป็นไม่ที่จะต้องไป
เฮ้ยพี่เบิร์ด
ว่าว่า
และและแล้วซิกซิกไม่เอ่อไม่ยอมใส่สูทขายยานี่ทำไงพี่
ซิกซิกไม่ยอมใส่สูทขายยา
ใช่
ตรงนั้นมันเป็นข้อตกลงของมึงกับเขาอะตอนแรกอะ
ไม่ไม่ไม่เป็นของ เจ เค เก่าพี่กฎนี้มันดังมันเป็น
ของเก่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เคลียร์
เออของเก่าคือเรายังไม่ได้นี่เลย
อืม
ถ้าเคลียร์ไม่ได้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ต้องถามลุงต้องถามลุง
ถ้าเคลียร์ไม่ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้พี่อาสาเคลียร์
เอาจริงผมมองว่าแล้วแต่
หน้าที่เจ็ดบาปไม่รู้
อันคิดว่ามันมันจะมีประโยชน์ต่อแก๊งหรือว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างอะ
แล้วอย่างงี้ผมขอแท็กคืนได้ไหมเนี่ยที่จ่ายจบไปอะคือผมต้องไม่เอาเหมือนเดิมแท็กที่จ่ายจบไปอะ
แต่ใครไปอะ
ไอ้ซิกซิกไงก็คือต้องรอสองเดือนเหรอแล้วไปตีเอาอะ
ไม่ก็รอมึงตกลงกับแจ็คว่าไง
มึงตกลงกี่เดือน
เอออันนั้นมันเป็นข้อมันนอกเหนือ
โอเคโอเคโอเค
ใช่แต่ถ้าถึงเวลาตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมึงตีซิกซิกได้เลยไม่ต้องซื้อเรื่องอะไรเลย
โอเคโอเคโอเคพี่โอเค
อ้าวพี่ละเรื่องใหม่อ่ะถ้าสมมติเราชนะเรื่องใหม่เราขอ
อันนี้คือกรณีที่เรื่องใหม่
ขออะไรอ่ะ
ไม่ก็คือเรามีเรื่องใหม่กับเขาใช่ไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้เรื่องที่เราตีกับเขาเมื่อวานอ่ะเออถามเขาได้ไหมว่าถ้าเราตีชนะล่ะ
ไม่ได้นะ
คือเรากับ
ไม่ได้
เรายังไม่จบเลย
ไม่ได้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 
รอนรอน
เพราะว่าเรื่องมันก็เกิดจากเรื่องนี้
คือเท่ากับว่าเราจบกับนี้เราก็ต้องหยุดตีสิบ
ใช่ใช่
พี่
บอกหมอเอากูไปข้อมูลดิ
โอเค
ยังไม่ค่อยรู้ด้วยดิไอจุกมีที่แนะนำปะโอ้ถามควายเจอถังขยะเปียก
โอ้โหอย่าไปถามไอ้จุกมันเลยแม่งวันๆ
นะไม่นะจะเอาแบบโกดังหรือนะจะเอาแบบไอ้นี่แบบราบรื่น
มันดูแบบดูมีสง่าราเฮ้ยไม่ต้องหรอกดูเอาเอาแบบดูมันพื้นที่พอเหมาะอ่ะ
จะเอาสบู่ไหมหน่อยเป็นว่า
ที่กลางเต็นท์คนรวยอ่ะสะพานสะพานสอนอ
สะพานสอนอตรงไหนวะ
สะพานสอนอกัน
เอ้ยพี่เล็ก
ฮะ
เอามาเจ็ดล้านห้าหน่อยดิไอชีไม่อยู่อ่ะ
ครับโอนละครับไอเจ็ดสี่
คิดว่าพอเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มีโทรศัพท์
จะไม่มีใครกล้าซื้อ
เลขอะไรเลขอะไร
สามเก้าสองยืมใช่ไหมยืมใช่ไหม
ยืมดิรออะไรอ่ะ
ต้องขอหมอให้หมอไอ้นี่ให้
สามเก้าสอง
ตลก
เงินมันไม่ได้มันเงินไม่อยู่ผมไงเลขเก้าเก้าเจ็ด
อะไรนะ
เก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดล้านห้า
สีน้ำเงินอะน้ำเงินเข้มเลยอะ
ขับไปบ้านไปเอาสบู่ที่บ้าน
ไอมอสเหรอไม่รู้ดิไออะไรสักอย่างไอเอ็มอะ
เวลาเวลาคนคนมาจีบแก๊งมึงอย่างเงี้ยเขามีแฟนก็ต้องให้ผัวเมียตีกันอ่ะน่าจะโอเคสุดหมายถึงแบบว่าผัว
เก็บโทรศัพท์ให้หน่อย
ผัวฝั่ง
เก้าเก้าเจ็ด
คู่ชู้อีกเลยอ่ะ
เจ็บแทนกันหมดอ่ะ
ใช่
พี่เบิร์ดเลขอะไร
หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง
เข้าไหม
อันนี้คือรวมโคอีกับสกอตด้วยเหรอ
ใช่รวมด้วย
ต้องไม่คืนเขาเองอะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็เข้าร่วมไงถูกไหม
ไอ้จุก
เออเข้าเดี๋ยวผมไปคุยเดี๋ยวผมไปคุย
อะไรพี่ไม่พูดอะไรเลย
อะไรของมึงอะ
ฮะไอ้จุกอะไรนะ
ของมึงคือของมึงคืออะไรพี่
พี่ไอ้จุกมันฟ้องว่าไอ้จุกมันฟ้อง
คืออะไรอ่ะพี่ของ
แจ็คไปผับกันพี่
มันมีค่าเข้าร่วมด้วย
ผมมาฟ้องพี่อ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แสนหนึ่ง
ลุงไปเช็คไหมครับ
แต่มึงปฏิเสธเอามาห้าแสน
ทำไมนะ
เงินนี่ไม่ได้เข้ากูนะเงินไม่ได้เข้ากู
มันพาพี่ตูนไปด้วยพี่
ไทยอาไทย
ฮะ
งานเปล่า
อะไรนะ
เลขอะไรพี่
ทำงานเปล่า
เลขเดิมหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง
เออไปช่วยน้องผมในคุก
ก็แก๊งมึงกับแก๊งอะไรนะสกอต
รู้ว่า
แล้วก็
ไทยเนี่ย
แก๊งละห้าแสน
ช่วยเพื่อน
ผมไม่เกี่ยว
เลย
ผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะโอ้โหนี่จ้างไงนี่จ้างไงเอา
ไม่เอา
เอาเหรอ
ใช่
จะได้จัง
ไอ้พวกมึงไปผับกันเหรอเดี๋ยวกูจะไปตามกระทืบมึงในผับเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเบบ
ไอ้จุกบอกกูไอ้ควายไอ้จุกบอกกูยังไงไอ้สัตว์
กูว่าโอ้
เบิ้ลหน้าร้านเลยครับลุง
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
แต่ครับคุณลุงผับใช่ไหมครับ
พอผมก็คือเขาก็ไปคุยกับผมเนี่ย
ไอ้บ๊อบเรียกเรียกโคอีกับสกอตให้หน่อยดิ
นี่เบอร์พี่
เรียกอ้าวแล้วมึงคุยกันยังไงอะ
ไม่ได้คุย คุยเจอหน้าเดียว
มาพูดให้เขาฟังด้วยไง
ผมลืมเบอร์ไม่ได้มีไว้
กูโพสเองเราอยู่อีกนานป่ะอีกยี่สิบนาทีป่ะ
อีกห้านาทีก็ไปเลยพี่
แผนล่มเลย
แผนล่มเลยมีตังค์ตั้งสามหมื่น
อะไร
หนูหนูหนูไม่อนุญาตพี่แต่พี่อุ้ม
เอาเอาพี่
แล้วปล่อยตอนนี้เลยไม่ได้เหรอพี่
ไปหมดอะ
ปล่อยคนที่เป็นดักแด้อยู่อะ
ไม่ได้
โอเค
ใครใครมีข้าว
ซับจางไม่จางหรอกนะมันก็คือเงินคืนนั่นแหละ
ใครมีข้าวปลา
ช่วยเหลือทุกคนแหละเป็นพวกเองโดนพวกพี่ก็ช่วยเหมือนกันน่ะ
อ๋อโอเคพี่
เออมีเหรอมีครั้งไหนไม่ช่วยมั้งวะ
ไม่มีไม่มีผมไม่มี
เคพี่เคพี่
ก็นี่เอาอีกแล้วนะนี่เอาอีกแล้วนะ
พี่พี่เมย์มีข้าวไหมครับพี่
ไม่มีครับ
เวลาเวลาตีมึงก็ไม่ต้องใจอ่อนอีกต่อไปแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เออตีตีใครวะ
พี่ดูพี่ตู้ดูไปอ่ะ
มันเบรกกิ้งหรือเปล่า
อะไร
ทำไมพี่พี่เป็นไร
พี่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 บอกความจำก่อนผมสลบผมจำ
ขอข้าวเลยเนาะ
โอเคจัดจัด
ทำไม
จริงเหรอ
บ้าอะไร
ดูตู้
ก่อนผมสลบ
ทำไม
พี่ก่อนก่อนสลบผมจำได้ว่าก็แค่พวกมึงมาก่อน
มึงทีละคนกันนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
ประเด็นเดี๋ยวมาเล่าขอข้าวก่อน
จะตุยแล้วจะตุยแล้ว
สามเก้าสองสามเก้าสองสามเก้าสอง
ห้าหนึ่งเจ็ด
ว่าก็แค่พวกมึงมาก่อนแค่นั้น
ห้าหนึ่งเจ็ดขอด่วน
เอ๊ะเอ๊ะจำว่ะมีมีคนฟ้องแล้วจบมีคนฟ้องแล้วจบมีคนฟ้องแล้ว
จำได้แค่นี้ก่อนตาย
นัวโอเคติดช้าแล้วตอนนี้
ใครได้แล้วเดินออกไปใครได้แล้วเดินไปแจ็คได้แล้วเดินออกไปแจ็คสามเก้าสอง
สองสี่หก
มันมันมันก่อนผมสลบใช่ไหมมันมันห่อผมไม่ติดไง
แล้ววันนี้เซิร์ฟไปไหนวะฮะ
ไม่รู้แม่ง
หลับหลับอุ้มเออก็หลับร้อยนั้นแหละ
กินคนเดียวกินคนเดียวไปแจกจ่ายเอา
ฟังฟัง
ไปตรงนู้น
มาฟังอยู่นี่อยู่
ฟังอะไร
เอาไปแจกจ่ายเอาไปแจกจ่าย
ได้หัน
บ๊อบ
ยัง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 
เลขเลขเลข
ครับพี่
หนึ่งหกหนึ่งสอง
จะบอกอ่ากดง่ายๆก่อนเลย คือ ตอนเนี้ยปกตินะวงปกติ ตอนเนี้ยมีมันมีคนร่วมในอุดมการณ์ถ้ารวมมึงด้วย แล้วก็รวมสกอตรวมอะไรด้วยจะเป็นยี่สิบสองแก๊ง ซึ่งในยี่สิบสองแก๊งเนี้ยจะมีเจ็ด เจ็ดแก๊งเท่านั้นที่เป็นหัวก่อนเป็นหัวที่ตัดสินใจเด็ดขาดเจ็ดแก๊งก็คือมี เจ เค เสาร์อาทิตย์ซาเวดซิกซิกอ่าฟาเตสนครบาลแล้วก็อะไรวะอีกแก๊งหนึ่งนึกแป๊บ
ลักกี้
เออลักกี้ลักกี้เป็นแค่เจ็ด
อันนี้คือ
ซึ่งถ้ามึงเห็นซึ่งถ้ามึงเห็นด้วยตั้งแต่แรกอ่ะกูคงเอามึงมาอยู่ละ
อ่ะไม่แต่ผมถามไม่ดิแต่ถ้ามันเป็นไม่เป็นการ
อะไรนะ
ถ้าอย่างเช่นไอ้ไอ้กรมเนี่ยไอ้เจ็ดแก๊งเนี่ยที่มันเป็นคนตัดสินใจอะไรใช่ปะ
เออ
เออแล้วถ้ามันไม่เป็นกลางอ่ะ
เป็นที่อะไรสารให้ขี้ฟ้องของมึงไอ้ขยะฮะเสลอ
มึงห่อมันเลยมึงห่อมันเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ฟังนะมันไม่มีคำว่าไม่เป็นกลางเจ็ดคนจะเจ็ดคนคือคนที่เสนอความคิดเห็นได้เป็นกลางและแฟร์ที่สุด
โอเค
แล้วจะโหวตกันเว้ย
โกรธมึงเลยจุก
จะโหวตกันทั้งหมด
นี้แหละ
ใช่
แต่ละแก๊งมันเกลียดขี้หน้าเราทั้งนั้นเลยเจ็ดแก๊ง
เนี่ยไม่ถ้าเกลียดที่หน้าผมผมผมมีนี่อยู่แล้วครับผมมีวิจารณญาณอยู่แล้วครับถ้าไม่โอเคผมค้านได้
โอเคโอเคพี่
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
เออประมาณนั้นแล้วก็
เคซี่เคซี่พี่เคซี่
คือที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเวลามีเรื่องอะไรโง่ๆอ่ะแบบมีการซื้อเรื่องโง่ๆอ่ะถ้ามันแบบไม่เห็นสมควรอ่ะก็จะเรื่องมันก็จะเข้ามาถึงตรงนี้
ไม่เป็นไรจุไอ้จุ
อย่างเช่นยกตัวอย่างสมมติกูต่อยมึงหมัดนึงมึงเรียกกูสามสิบล้านอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ก็คือไม่ได้
อ่าฮะ
โมโห
อาจจะแบบเต็มที่เฮ้ยแสนสองแสนพอละมั่งบ๊อบห้าแสนพอละมั่งอะไรอย่างเงี้ยอะไรฮะ
อ่าฮะ
คือแต่ถ้าเกิดว่ามึงซื้อเรื่องกันปกติ สมมติมึงโดนปล้นแล้วมึงจับได้จบ แต่แค่มึงต้องเรียกไม่เวอร์แค่นั้นเองเรียกให้มันแบบสมเหตุสมผล
ใช่เช่นเอาผมโดนปล้นนี่ผมควรเรียกเท่าไหร่พี่สมมติ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันวัดตรงไหน
ก็ต้องถามเจ็ดคนนั้นน่ะ
ใช่มึงต้องถามเจ็ดคนนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่แค่
ไอ้แล้วถ้าสมมติพี่สมมติพี่อะ
คนเดียว
พี่เสาผม
สมมติกูเหรอ
เอาโทรศัพท์ไหมคะ
ถ้าโดนปล้นแล้วแบบว่าไปเจอตอนะกูว่าก็น่าจะหลักล้านอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะหลักล้านนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ อย่างเช่นมีคนมาปล้นแก๊งผมอะ
ถ้าเป็นกูนะ ถ้าเป็นกูนะสมมุติว่าถ้าสมมติว่ากูเป็นแก๊งมึงนะแล้วโดนปล้นนะ
อ่า อ่ะ
แล้วไอ้คนที่ปล้นต้องดูด้วยว่าใคร
ต้องอ๋อต้องดูฝั่งตรงข้าม
ใช่ ถ้าฝั่งตรงข้ามแม่งเฟี้ยวๆหน่อย กูให้มึงเลยสามล้านอ่ะสามล้านห้าล้าน
รถอะไรเหอะ
อืมเจอเฟี้ยวหน่อย แต่ถ้าเป็นแก๊งเล็กก็จะประมาณล้านล้านสองล้านใช่ไหม
มึงก็เบาๆให้เขาหน่อยอะไรประมาณนั้นใช่อันนี้คือมุมกูคนเดียวนะเว้ยแต่อย่าลืมมันมีหกเสียง
อ๋อ โอเค
ใช่
อ่ะเข้าใจว่าพี่แต่คือความคิดพี่เป็นกลางไงผมก็เลยถามพี่ก่อนเนี่ยเนี่ย
อ่า ประมาณนั้นกูว่าได้อยู่ แต่ถ้าถ้าเรื่องมันแรงมากกว่านั้นอ่ะ อารมณ์ที่มันแบบว่ามันเหยียดหยามแก๊งมึงอ่ะ มันได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วอ่ะบ๊อบกูว่า
แจ็ค
ครับ
เข้าใจนะ
ไอ้จุกโดนฆ่าปิดปากเหรอเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ใช่หรอ
ไอ้จุกโดนฆ่าปิดปากพี่
นี่ไงเมียมึงหา
พี่ถามมันดีกว่าให้มันฟ้องพี่ดีกว่า ผมไม่อยากพูด
แต่งตัวโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหดูแต่งตัวหน้าแมนชิ
ครับพี่
ตั้งเหลือเท่าไหร่กับมึงอ่ะ
น้ำก่อนไอ้จุกไป
ตังแก๊งอ่ะ
จุกแล้ว
แม่ผมว่า
สองจุดแปดครับพี่
ตังแก๊งอะนะ
ก็มีอะไรมึง
ใช่ครับพี่
ได้มาเท่าไหร่
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่นะพี่
ได้มากี่แก๊งได้ได้
พี่พี่มานี่พี่มานี่พี่มานี่
เอาไม่จริง
ได้มา
ผมผมให้ผมให้พี่ไปเขาวที่แล้วไปกี่ล้านนะพี่สองล้าน
ล้านสี่
สองสองล้านแล้วก็บอกล้านสี่เป็นสามล้านสี่พี่
บวกสองล้านค่าอะไรวะ
ค่าปรับบัตรไงพี่ครั้งที่แล้วไงพี่
อ๋อบัตรประกันเหรอ
ใช่ใช่พี่
อ๋อโอเค
ขออาหารด้วยครับ
พี่เอาอะไรป่ะพี่จะสองล้านสองจุดแปดพี่
เอาเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับพี่
ว่าไงกล้วย
นี่เรามาเที่ยวกันแล้วเนี่ยทัศนศึกษากันเหรอ
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วกล้วยไม่โดนแทงละ
นักศึกษาตู้ปลาพี่
เก็บไหม
ใครเอาสบู่มาหมด
ผมอยากได้ตังค์อยาก
ขออาหารหน่อย
อะไรไหม ป้ามาเยี่ยมชมเฉย
บ้างสี่หนึ่งสอง
แล้วทำไมป๊าป๊าโดนตีหมดเลยอ่ะ
ๆแต่เป็นสูตรป้าอยากดูคนเฉยๆป้าอยากดูคนด้วย
อะไรนะ ฮะ
อยากรู้ไงใครมันรับหลังแค่นั้นแหละ
ฮะเจ้า
ใช่
มีใครด่าน้ำอีกปะ
รอดู
ไอไอไอที่อยู่ที่อยู่ในในเลเบลอะถ้าตรงนั้นเออหมดก็จบเลย
ดีๆนะ ดีนะเมื่อกี้หนูวิ่ง
เขาเป็นห่วงโอเคเก่งมาก แล้วเจเจอะ
พี่เจไม่ทันพี่เจโดนแทง
ก็เป็นห่วง
ไม่เห็น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป๊าป๊ากินข้าวหรือยัง
อะไรนะ
กินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ข้าวผมคาดน้ำ
แต่งตัวแซ่บเวอร์
กดเงินได้พันหนึ่งครับ
พี่เล็กขอให้ติดคอ
ใช่ไหมครับ
บะชิบะ
แต่งตัวแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์แต่งตัวแซ่บเวอร์
อย่าดื้อนะรู้ไหมโซ่
หนึ่งสามสามหก
ขอร้องละอิงอิงไปต้มอิงขอร้องละขอร้องละ
เว้ยน้องเอ๋อเว้ย
มิลลี่ให้แจ็คไปแล้ว
หนูกลัวจังเลยหนูกลัวจังเลยเนี่ย
มีมีตังหนึ่งพันในตัวปะ
โง่
มีตังหนึ่งพันไหม
เฮ้ยจะตาย
เจครับดีเจ
สามสองห้าครับ
ตอนน้าพ่อหนุ่มผมเขียวไอชิเอ่อชิบะอยู่ในตู้ปะ
ใช่ใช่ใช่ถามเนี่ยถาม
ใครมีอาหารหรือเปล่า
ชี้อยู่ครับชี้
ฟ้าจะตายแล้ว
ไหนเนี่ยมา
ไหนวะนี่
มานี่
สองสี่
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
อะไรนะพี่พี่โดส
ไหนวะเนี่ยฮะ
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่มีแล้วนะ
ไอเชี่ยมันเหลือตัวเดียวเองเหรอ
ฮะ
ที่ผมลากไปอ่ะ
ไปทำอะไรมาเนี่ย
หนึ่ง
มีข้าวมีน้ำมีอะไรปะเนี่ยเอาอะไรป่ะให้ป้าช่วยอะไรป่ะ
เออแก้แค้นให้ละ
โอเค
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
แล้วอะไรอาการ
เราเออกันแค่นิดเดียวเองเขาเออไปแค่คนเดียว
แล้วก็มีตามยถากรรมอยู่เคสหนึ่งอ่ะเราดูว่าจะรอดไหม
มีอาหาร หรือเปล่าครับ
เกมไปเคสหนึ่ง
ปล่อยในที่ลับอ่ะปล่อยในที่ลับอ่ะ
ที่รับปลา
อาหาร
บอกมึงเอาไปปล่อยข้างล่างอีกแล้วนะไอ้เฮิร์ต
มีหรือเปล่า
เอ้ยอันนี้ขึ้น
สี่หนึ่งสองขออาหารหน่อย
สูงอ่ะ
สี่หนึ่งสอง
สูงอ่ะผมวนสามรอบแบบมันจะขึ้นไหน
ไม่มีแหวนใช่ไหมไอ้เฮิร์ต
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ได้ได้
เขายังไม่ปล่อยตลอดถ้าเขารอดก็
มีแปดชิ้น
เร็วสี่หนึ่งสองขออาหารจะจะตายแล้ว
ไปเจอกาลาดกาลาดบาไอ้
ยืนนี่ตับอะไอ้ห่า
ว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้